Cruise Reviews ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมาอีกครั้งครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการเปิดตัวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการยานเกราะทั่วโลกเกาหลีใต้ได้เผยโฉม K21 รถถังรุ่นใหม่ปี 2025 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของรถถังยุคเดิมและถูกยกให้เป็นรถถังแห่งอนาคตด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่น่าทึ่ง เริ่มจากภายนอกรูปลักษณ์ของ K21 ดูดุดันและล้ำสมัยตั้งแต่แรกเห็นตัวถังถูกออกแบบให้มีมุมลาดเอียงหลายทิศทางเพื่อลดโอกาสการเจาะทะลุของกระสุนเจาะเกราะภายนอกใช้วัสดุคอมโพสิตผสมผสานโลหะและเซรามิกที่มีความแข็งแรงสูงแต่ยังคงน้ำหนักที่เบากว่ารุ่นก่อนนอกจากนี้ยังติดตั้งเกราะปฏิกิริยารุ่นใหม่ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากหัวรบต่อต้านรถถังและมีการเสริมระบบพรางตัวดิจิทัล Digital Camouflage ที่ปรับสีและลายได้ตามสภาพแวดล้อมจริงเพิ่มความสามารถในการซ่อนพรางในสนามรบ ป้อมปืนของ K21 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดลักษณะภายนอกโค้งมนแต่แฝงไปด้วยความดุดันติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 120 มิลลิเมตรรุ่นล่าสุดที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะพลังสูงและขีปนาวุธนำวิถีป้อมปืนยังรองรับระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบกล้องเล็งและกล้องตรวจการใช้เทคโนโลยีอินฟราเรดความละเอียดสูงทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายในทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เมื่อเราเข้าไปภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ห้องโดยสารออกแบบให้ทันสมัยคล้ายห้องนักบินเครื่องบินรบมีหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่หลายจุดที่เชื่อมต่อกับระบบควบคุมทั้งหมดตั้งแต่การบังคับทิศทางการเล็งอาวุธไปจนถึงระบบการสื่อสารพลประจำรถได้รับการจัดตำแหน่งให้นั่งในแคปซูลเกราะเสริมพิเศษที่ป้องกันแรงระเบิดและการเจาะทะลุจากด้านนอก เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์พร้อมวัสดุซับแรงสะเทือนที่ช่วยลดผลกระทบจากแรงระเบิดไตรถบรรยากาศภายในสว่างด้วยไฟเลดสีอ่อนที่ลดความเมื่อยล้าของสายตาระบบกรองอากาศขั้นสูงสามารถป้องกันฝุ่นควันสารเคมีและอาวุธชีวภาพได้ทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานและปลอดภัย ในด้านสมรรถนะ K21 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่มีกำลังมากกว่า 1,400 แรงม้าสามารถทำความเร็วบนถนนได้สูงสุดกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและยังคงเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงในพื้นที่ขรุขระไม่ว่าจะเป็นภูเขาโคลนหรือทะเลทรายระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกถูกพัฒนาให้ปรับตัวได้อัตโนมัติตามสภาพพื้นที่ทำให้การเคลื่อนที่นุ่มนวลและรวดเร็วกว่าเดิม สิ่งที่ทำให้ K21 แตกต่างคือการเชื่อมต่อกับระบบรบสมัยใหม่รถถังคันนี้สามารถสื่อสารกับหน่วยอื่นๆผ่านเครือข่ายดิจิทัลส่งข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์รวมถึงรับข้อมูลจากโดรนและดาวเทียมเพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจนี่คือแนวคิดของสงครามเครือข่ายที่เกาหลีใต้พยายามผลักดันให้รถถัง K21 ไม่ใช่แค่ยานเกราะเดียวแต่เป็นศูนย์กลางข้อมูลเคลื่อนที่ที่ทำงานร่วมกับกองกำลังอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการป้องกัน K21 ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System รุ่นล่าสุดสามารถตรวจจับจรวดและขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาแล้วทำการสกัดกลางอากาศภายในเสี้ยววินาทีเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้สูงขึ้นนอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบทิศทางที่แจ้งเตือนภัยคุกคามอัตโนมัติทำให้ลูกเรือสามารถตอบสนองต่อการโจมตีได้รวดเร็ว สิ่งที่น่าสนใจอีกประการคือความสามารถในการใช้งานในสภาพภูมิประเทศต่างๆ เกาหลีใต้ได้ออกแบบ K21 ให้มีความคล่องตัวสูงน้ำหนักเบากว่ารถถังหลักทั่วไป แต่ยังคงความแข็งแกร่ง และด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนาน โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจ K21 เพราะนี่อาจเป็นตัวอย่างของรถถังแห่งอนาคต ที่ไม่ได้เน้นเพียงเกราะหนาและปืนใหญ่ แต่ผสานเข้ากับเทคโนโลยีเครือข่ายดิจิทัลการพรางตัว และความปลอดภัยของพลประจำรถอย่างรอบด้านทำให้มันมีความยืดหยุ่นต่อการรบในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง สุดท้าย K21 ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเกรดจากรุ่นเดิม แต่คือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการยานเกราะโลกเกาหลีใต้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ตาม แต่กำลังจะกลายเป็นผู้นำในเทคโนโลยีการทหาร และนี่คือเหตุผลที่การเปิดตัว K21 ปี 2025 ถูกเรียกว่า การปรากฏตัวของรถถังสุดล้ำแห่งอนาคต